ควานสิทธิ์ก็ ไปจากผมแล้วนะครับ เคยอยู่ตรงนี้ทหารยูนก็ไปจากผมอีกแล้วนะครับ ตรงนี้ คนที่3นะครับ ก็ต้อง ตามนั้นนะครับ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
เดี๋ยวให้อาหารเขาสักนิดนึงนะครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวนะครับมื้อนี้ จะพามาเยี่ยมพังบิ๊กซีนะครับ แต่ มาตอนนี้นี่บ่มีไผอยู่ แล้วนะครับ เพราะว่า ทหารยูนก็บ่ได้อยู่นี่แล้วนะครับพ่อแม่พี่น้อง ทหารยูนไป เพชรบุรีหรือหม่องใดสักหนึ่งที่นี่แหละทหารยูนก็แวะมาบอกผมอยู่นะครับนานแล้วแหละตั้งแต่วันที่1นะครับ ประมาณนั้น แต่ตอนนี้ต้าก็บ่รู้ว่าอยู่หรือบ่อยู่นะครับ เดี๋ยวจะพามา เยี่ยมมารับชมพังบิ๊กซีสักนิดนึงนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตตาและขออนุญาตทหารยูนด้วยนะครับ ไว้พี่น้องที่ เข้ามาถ่ายตรงนี้ เพราะว่าผมเคยเข้ามาแล้วก็รอตาก็ บ่เห็นนะครับ ทุกครั้งผมจะเห็น เราแค่แบบ ขี่รถสวนทางกันนะครับ ขี่รถสวนทางกันเรา ไปเร็วมาเร็วแบบนี้นะครับ ผมจับเวลาบ่ได้นะครับ ก่อนอื่นขอเล่านิดนึงนะครับ ควานสิทธิ์ก็ ไปจากผมแล้วนะครับ เคยอยู่ตรงนี้ ทหารยูนก็ไปจากผมอีกแล้วนะครับ ตรงนี้ คนที่3นะครับ ก็ต้อง ตามนั้นนะครับ
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่
เดี๋ยวให้อาหารเขาสักนิดนึงนะครับ บ่เคยเห็นตาเลยนะครับ ขี่ผ่านกะเดี๋ยวจะขี่ผ่านกันซื่อๆนะครับ ให้เขานิดนึงพอ เพราะว่าเคยให้เขานะครับ เดี๋ยวเขาจะโมโหเราได้ เอา เก็บ เคยให้เขานะครับ มากก็ต้องให้เขาสักนิดนึง สงสัยตาบ่ทันมาหรือมาหรือก็จะกลับผมก็บ่รู้ นะครับ อยู่เฉยนะ แม่สาวสวย นี่แหละครับพามาเยี่ยมพังบิ๊กซี หลังจากที่ห่างหายมานานทหารยูนก็ หนีจากกันแล้ว คิดฮอดเด้อทหารยูน เห็นว่า ไปตั้งแต่วันที่1นู่นครับทหารยูน ก็แวะเข้ามาบอกกล่าวบอกลำลาผมอยู่นะครับแต่ผมก็บ่ทันได้ขึ้นมาบ่เทื่อ ขึ้นมาอยู่ครับแต่ก็บ่เห็นตานะครับเพราะว่า เวลาบ่ตรงกันเลยล่ะ บิ๊กซีบิ๊กซีสาวสวย เห็นแต่ตาเรา ขี่รถสวนทางกันบ่รู้ว่าเราเข้ามาตอนใดแน่นอนนะครับผมก็เลยจับเวลาบ่ได้ ว่าเรามาตอนใดนะครับ หลังจากห่างหายไปนาน พังบิ๊กซี ทหารยูนก็ไปแล้วควานศิษย์ก็ไปแล้ว <laughs> โอ้ย ก็เหลือแต่ผมนี่ละลายต่อไปนะครับ เนื้อหนังบ่เต่งตึงปานใด นะครับสำหรับพังบิ๊กซี เทื่อนี้อยู่กับทหารยูนนี่เนื้อหนังสิแน่นดีนะครับเบิ่ง อีกอย่างหนึ่งตาเราก็น่าจะสิยากนำนะครับ เราเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังนำ เห็นว่างัวอยู่บ้านก็มีนะครับ ทหารยูนบ่อยู่แล้วก็คือเที่ยวขึ้นเที่ยวลงนะครับ ทหารยูนก็น่าจะไปเลี้ยงช้างนั่นแหละครับ อยู่เพชรบุรีหรือว่านี่แหละประมาณนี้แหละครับ มื้อนั้นก็บอกผมอยู่แต่ผม น่าจะว่าเพชรบุรีแน่นอนแหละครับ ไก่เราก็เลี้ยงเหมือนเดิมนะครับนี่ แต่ตาที่เราจะเดี๋ยวเบิ่งเช็คเวลาก่อนนะครับตอนนี้ ประมาณ3 โมงกว่านะครับ เอากล่องบ่โฟกัส ประมาณ3 โมงเกือบ4 โมงบ่ทันเห็นตาเรามาอยู่ ต้นกล้วยเบิ่งเราก็ปลูกบอกว่าให้ผมมา เอาต้นกล้วยเด้อว่าซั่น ผมก็เลย บ่มีคนอยู่บ่ได้มาเอาบ่เทื่อนะครับ กล้วยหอมน่าจะเป็นกล้วยหอมนี่พ่อแม่พี่น้องน่าจะเป็นกล้วยหอมนะครับ ทหารอยู่บอกว่ามาเอามาเอาว่าซั่น อย่านะครับอย่าโยนนะครับกินเสร็จแล้วอย่าโยน โยนของเก่งครับพ่อแม่พี่น้อง มาก็ต้องอยู่ห่างๆนะครับอย่าไปใกล้ของเขา แต่ผมเคยให้อาหารก็ต้องให้อาหารเขาหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาต่อไปสิลำบาก เข้าบ่ได้ สาวสวยบิ๊กซีอีกหนึ่งเชือก นั่งรอเบิ่งตาอยู่ครับว่า จะเห็นเราหรือเปล่านะครับเพราะว่า บ่เห็นเรานานแล้วนะครับ มารยาทดีขึ้นนะครับ หลังจากที่ผมเข้ามา เรื่อยๆ ถ้าบางเทื่อนี่อุ้ยโยนของแม่นนะครับ บอกคำเดียว โยนของไกลนำ ทหารยูนไม่อยู่แล้ว ปีใหม่ก็บ่รู้ว่าจะได้กลับบ่ทหารส่งข่าวด้วยนะครับ ถ้าได้เบิ่งคลิปก็ ส่งข่าว ให้รับ รู้หน่อย เริ่มแล้ว เริ่มอาการสิขอผมอีกแล้ว มีแต่เสียงไก่ เก็บกินไป เก็บกินไป ถ้าบ่มีควานทหารอยู่นะเคยบอกครับ ถ้าบ่มีคนอยู่เขาก็สิเก็บกิน หมดไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องอาจจะเป็นคลิปเล็กๆสั้นๆนะครับ เพราะว่า บ่อยากรบกวนของเขานะครับ เพราะว่าทหารยูนก็บ่อยู่ แล้วนะครับ ตาเราก็ ผมบ่รู้เวลา แกมานะครับ ว่ามาตอนใดนะครับ มื้อนี้ก็นี่แหละครับพามาเยี่ยมพังบิ๊กซีสาวสวยอีกหนึ่งเชือกนะครับ เตรียมหาโยนของใส่ได้นั่น เดี๋ยวก่อนจากก็ต้องโยนอาหารให้เขาสักนิดนึงนะครับพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่า ผมเคยให้นะครับ เดี๋ยวขอขาตั้งกล้องก่อนนะครับ ทหารยูนกลับไปแล้ว โอเค เดี๋ยวโยนให้เขาก่อนนะครับ สักนิดนึง โอเค นี่นะครับพ่อพี่น้องพามาเยี่ยมมารับชมพังบิ๊กซี นะครับ อีกหนึ่งเชือกสาวสวยหางสวยนะครับ วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับพ่อพี่น้อง สวัสดีครับ